เรื่อง พระมหากัสสปเถระ สมัยนั้น พระมหากัสสปะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณห้าร้อยรูป เดินทางจากเมืองปาวา สู่เมืองกุสินารา ลำดับนั้น ท่านมหากัสสปะ แวะออกจากทางแล้วนั่งพักที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง สมัยนั้น อาชีวกคนหนึ่ง ถือดอกมณฑารกในเมืองกุสินารา เดินทางไกลมาสู่เมืองปาวา ท่านมหากัสสปะ ได้เห็นอาชีวกนั้นมาแต่ไกล จึงถามอาชีวกนั้นว่า ดูก่อนผู้มีอายุ ท่านยังทราบข่าวพระศาสดาของเราบ้างหรือ อาชีวกตอบว่า เราทราบอยู่ พระสมณะโคดม ปรินิพพานได้เจ็ดวัน เข้าวันนี้ นี่ดอกมณฑารกเราถือมาแต่ที่นั้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่าใด ยังไม่ปราศจากราคะ ภิกษุเหล่านั้นบางพวก ประคองแขนทั้งสองคร่ำครวญอยู่ ล้มลงกลิ้งเกลือกไปมา เหมือนเท้าขาดแล้ว รำพันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเร็วนัก พระสุคตปรินิพพานเร็วนัก พระองค์ผู้มีพระจักษุในโลก อันตรธานเร็วนัก ส่วนภิกษุเหล่าใดปราศจากราคะ ภิกษุเหล่านั้น มีสติสัมปชัญญะอดกลั้นอยู่ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ข้อนั้นจะหาได้ในสังขารนี้แต่ที่ไหน เรื่อง สุภัททวุฒบรรพชิต สมัยนั้น บรรพชิตผู้บวชเมื่อแก่ชื่อสุภัททะ นั่งอยู่ในบริษัทนั้น สุภัททวุฒบรรพชิต ได้กล่าวกับพวกภิกษุว่า อย่าเลยท่านผู้มีอายุ พวกท่านอย่าเศร้าโศก อย่าร่ำไรไปเลย เราพ้นดีแล้ว ด้วยว่า พระมหาสมณะนั้นเบียดเบียนพวกเราอยู่ว่า สิ่งนี้ควรแก่เธอ สิ่งนี้ไม่ควรแก่เธอ ก็บัดนี้ พวกเราปรารภในสิ่งใด ก็จะกระทำสิ่งนั้น ไม่ปรารถนาสิ่งใด ก็จักไม่กระทำสิ่งนั้น ลำดับนั้น พระมหากัสสปะเตือนภิกษุทั้งหลายว่า อย่าเลยผู้มีอายุ พวกท่านอย่าเศร้าโศกร่ำไรไปเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนไว้อย่างนี้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆ ความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่น จากสิ่งและบุคคลเป็นที่รักที่ชอบทั้งหมดต้องมี ข้อนั้นจะหาได้ในสิ่งและบุคคลที่รักที่ชอบใจนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้ว มีแล้ว ปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความทำลายเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่าขอสิ่งนี้อย่าทำลายไปเลยดังนี้ ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ มัลละปาโมกข์สี่ สมัยนั้น มัลละปาโมกข์สี่องค์ สะสงเกล้าแล้วทรงนุ่งผ้าใหม่ ด้วยดำริว่า เราจักยังไฟให้ติด จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ย่อมไม่อาจให้ติดได้ ลำดับนั้น พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารา ได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านอนุรุทธะ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรหนอเป็นปัจจัย ที่มัลละปาโมกข์สี่องค์เหล่านี้ ผู้สะสงเกล้าแล้ว ทรงนุ่งผ้าใหม่ ด้วยดำริว่า เราจักยังไฟให้ติดจิตกาธาน ย่อมไม่อาจให้ติดได้ ท่านพระอนุรุทธะกล่าวว่า ดูก่อนวาสิฏฐะทั้งหลาย พวกเทวดามีความประสงค์อย่างหนึ่ง มัลลปาโมกข์ถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกเทวดามีความประสงค์อย่างไร ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า พวกเทวดามีความประสงค์ว่า ท่านพระมหากัสสปะนี้ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณห้าร้อยรูป เดินทางไกลจากเมืองปาวา มาสู่เมืองกุสินารา จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้าจักยังไม่ลุกโพลงขึ้น จนกว่าท่านพระมหากัสสปะจะถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยมือของตน มัลลปาโมกข์กล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิด ถวายพระเพลิง ลำดับนั้น ท่านพระมหากัสสปะ เข้าไปถึงมกุฏพันธนะเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละในเมืองกุสินารา และถึงจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ครั้นเข้าไปแล้ว ก็ทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลี กระทำประทักษิณจิตกาธานสามรอบ แล้วเปิดทางพระบาท ถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า แม้ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านั้น กระทำจีวรเฉวียงบ่า ประนมอัญชลี กระทำประทักษิณสามรอบแล้ว ถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า เมื่อท่านพระมหากัสสปะ และภิกษุห้าร้อยรูปนั้นถวายบังคมแล้ว จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็โพลงขึ้นเอง เมื่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าถูกเพลิงไหม้อยู่ พระอวัยวะส่วนใด คือพระชวี พระจัมมะ พระมังสะ พระนหารุ หรือพระลสิกา เท่าเขม่าแห่งพระอวัยวะส่วนนั้นมิได้ปรากฏเลย เหลืออยู่แต่พระสรีระอย่างเดียว เมื่อเนยใสและน้ำมันถูกเพลิงไหม้อยู่ เท่าเขม่ามิได้ปรากฏฉันใด เมื่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าถูกเพลิงไหม้อยู่ ละถึง เหลืออยู่แต่พระสรีระอย่างเดียวฉันนั้นเหมือนกัน บรรดาผ้าห้าร้อยคู่เหล่านั้น เพลิงไหม้เพียงสองผืนเท่านั้น คือผืนในที่สุดกับผืนนอก เมื่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าถูกเพลิงไหม้แล้ว ท่อน้ำก็ไหลหลั่งออกมาจากอากาศ ดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้า น้ำพุ่งขึ้นแม้จากไม้สาละ ดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเจ้ามัลละ เมืองกุสินารา ดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยน้ำหอมทุกชนิด ลำดับนั้น พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราทำสติบัญชรในสันถาคาร แวดล้อมด้วยธนูปราการ สักการะ เคารพ นับถือ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดเจ็ดวัน ด้วยการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคม ดอกไม้ ของหอม เรื่อง พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นต้น พระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่าอชาตศัตรู เวเทหิบุตร ได้ทรงสดับแล้วว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ในเมืองกุสินารา จึงทรงส่งทูตไปหาพวกเจ้ามัลละ เมืองกุสินาราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นกษัตริย์ เราควรจะได้ส่วนพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง จักได้ทำพระสถูป และการฉลองพระสรีระพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกกษัตริย์ลิจฉวี ในเมืองเวสาลีได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ในเมืองกุสินารา จึงทรงส่งทูตไปหาพวกเจ้ามัลละ เมืองกุสินาราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นกษัตริย์ เราควรจะได้ส่วนพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง เราก็จักได้ทำพระสถูป และการฉลองพระสรีระพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกกษัตริย์ศากยะกบิลพัสได้สดับว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานในเมืองกุสินารา จึงทรงส่งทูตไปหาพวกเจ้ามัลละ เมืองกุสินาราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระญาติอันประเสริฐของพวกเรา ละถึง พวกกษัตริย์ถูลี เมืองอัลลกัปปะ ละถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นกษัตริย์ ละถึง พวกกษัตริย์โกริยะเมืองรามคาม ละถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นกษัตริย์ ละถึง พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวทัทีปะ ละถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นพราหมณ์ ละถึง พวกกษัตริย์มัลละเมืองปาวา ได้ทรงสดับแล้วว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานในเมืองกุสินารา จึงทรงส่งทูตไปหาพวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นกษัตริย์ เราควรจะได้ส่วนพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง จักได้กระทำพระสถูปและการฉลองพระสรีระพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อกษัตริย์และพราหมณ์กล่าวแล้วอย่างนี้ พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารา ได้ตรัสกับหมู่คณะเหล่านั้นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานในคามเขตของพวกเรา พวกเราจักไม่ให้ส่วนพระสรีระพระผู้มีพระภาคเจ้า เรื่อง โทณพราหมณ์ เมื่อพวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราตรัสอย่างนี้แล้ว โทณพราหมณ์ได้พูดกับหมู่คณะเหล่านั้นว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอพวกท่านจงฟังคำอันเอกของข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย เป็นผู้กล่าวสรรเสริญขันติ การจะสัมปหารกันเพราะส่วนพระสรีระธาตุของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นอุดมบุคคลเช่นนี้ไม่ดีเลย ขอเราทั้งหลายทั้งปวง จงยินยอมพร้อมใจ ยินดีแบ่งพระสรีระออกเป็นแปดส่วนเถิด ขอพระสถูปจงแพร่หลายไปในทิศทั้งหลาย ชนผู้เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้า ผู้มีพระจักษุมีอยู่มาก การแบ่งพระสรีระธาตุ หมู่คณะเหล่านี้กล่าวว่า ข้าแต่พราหมณ์ ถ้าเช่นนั้น ขอท่านนั่นแหละ จงแบ่งพระสรีระธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้า ออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน ให้เรียบร้อยเถิด โทณพราหมณ์รับคำของหมู่คณะเหล่านั้นแล้ว แบ่งพระสรีระธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าออกเป็นแปดส่วน เท่ากันเรียบร้อย จึงกล่าวกับหมู่คณะเหล่านั้นว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอพวกท่านจงให้ทนานนี้แก่ข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะกระทำพระสถูปและฉลองทนานบ้าง ทูตเหล่านั้นได้ให้ทนานแก่โทณพราหมณ์ พวกเจ้าโมริยะ เมืองปิปปะผลิวันได้สดับว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานในเมืองกุสินารา จึงทรงส่งทูตไปหาพวกเจ้ามัลละ เมืองกุสินาราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นกษัตริย์ แม้เราก็เป็นกษัตริย์ เราควรได้ส่วนพระสรีระธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง จักได้กระทำพระสถูปและการฉลองพระสรีระธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเจ้ามัลละ เมืองกุสินารากล่าวว่า ส่วนพระสรีระธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มี เราได้แบ่งพระสรีระธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียแล้ว ขอพวกท่านจงนำพระอังคารไปแต่ที่นี้เถิด พวกทูตนั้นนำพระอังคารไปจากที่นั้นแล้ว ครั้งนั้น พระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร ได้กระทำพระสถูปและการฉลองพระสรีรธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าในกรุงราชคฤห์ พวกกษัตริย์ลิจฉวีในเมืองเวสาลี ได้กระทำพระสถูปในเมืองเวสาลี พวกกษัตริย์ศากยะเมืองกบิลพัส ได้กระทำพระสถูปในเมืองกบิลพัส พวกกษัตริย์ถูลีเมืองอัลลกัปปะ ได้กระทำพระสถูปในเมืองอัลลกัปปะ พวกกษัตริย์โกริยะเมืองรามคาม ได้กระทำพระสถูปในเมืองรามคาม พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวททีปะ ได้กระทำพระสถูปในเมืองเวททีปะ พวกเจ้ามัลละเมืองปาวา ได้กระทำพระสถูปในเมืองปาวา พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารา ได้กระทำพระสถูปในเมืองกุสินารา โทณพราหมณ์ได้กระทำพระสถูปและการฉลองทนาน พวกกษัตริย์โมริยะเมืองปิปะผลิวัน ได้กระทำพระสถูปและการฉลองพระอังคารในเมืองปิปะผลิวัน พระสถูปบรรจุพระสรีรธาตุมีแปดแห่ง เป็นเก้าแห่งทั้งบรรจุทนาน เป็นสิบแห่ง ทั้งพระสถูปบรรจุพระอังคารด้วยประการฉนี้ การแจกพระธาตุและการก่อพระสถูปเช่นนี้ เป็นแบบอย่างมาแล้ว พุทธสารีริกธาตุ พระสรีรธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุแปดทนาน เจ็ดทนานบูชากันอยู่ในชมพูทวีป ส่วนพระสรีรธาตุอีกทนานหนึ่งของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุรุษที่ประเสริฐอันสูงสุด พวกนาคราชบูชากันอยู่ในรามคาม พระเขี้ยวแก้วองค์หนึ่ง เทวดาชั้นดาวดึงส์บูชาแล้ว ส่วนอีกองค์หนึ่ง บูชากันอยู่ในคันธารปุระ อีกองค์หนึ่ง บูชากันอยู่ในแคว้นของพระเจ้ากาลิงคะ อีกองค์หนึ่ง พระยานาคบูชากันอยู่ ด้วยพระเดชแห่งพระสรีรธาตุนั้นแหละ แผ่นดินประดับแล้วด้วยนักพรตผู้ประเสริฐที่สุด พระสรีรธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีจักษุนี้ ชื่อว่าอันเขาสักการะ สักการะ สักการะดีแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ใดอันจอมเทพ พญานาค และจอมมนระ บูชาแล้ว อันจอมมนุษย์ผู้ประเสริฐสุด บูชาแล้วเหมือนกัน ขอท่านทั้งหลาย จงประนมมือถวายบังคม พระสรีระธาตุนั้นๆ ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลาย หาได้ยากโดยร้อยแห่งกัป พระทนสี่สิบองค์บริบูรณ์ พระเกศาและพระโลมาทั้งหมด พวกเทวดานำไปองค์ละองค์ นำสืบต่อกันในจักรวาล ดังนี้แหล จบมหาปรินิพพานสูตรที่สาม